สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่เข้ามาหับส้มซ่องน้องคำนำโชคพี่น้องเอ้ย เมื่อนี้ก็สิพาพี่น้องไปพาน้องไอคิวอย่างเลาะพี่น้องเจ็บขาเพิ่นนะ น้องเอ้ย คิวเป็นพยาบาลแล้ว
มากินข้าวเด้อ
อืม
กินข้าวเด้อกินข้าวเด้อ
อืม
เป็นพยาบาลแล้ว <laughs> ติดผาขาวอยู่นะผาก
เนี่ยใครเดี๋ยวได้แบบนี้เนาะ
อืม
นิ่งแล้วบ่หายแล้ว
ใครแล้วใครแน่แล้ว
บ่หายแล้ว
สบายดีพี่น้อง
ปู่เพิ่นกินข้าวกันยังพี่น้องมาทอดปลา
ทอด ตำแตงเด้อพี่น้องเด้อ
ทอดชิลอดป่า
ทอดสิลัดปลากับตำหมักแตงคนน่ะเนาะ
มาเด้อมาเด้อ มา
อืม
รอบจ้ะ
เออ
พระเจ้า
ใครแน่ไอคิวมื้อคือสิไข่เก่าๆไปจักเมื่อวานนี่ ติ้งกับบ่ได้เมื่อวาน ติ้งขาจับขากัน
เจ็บขา
วืนวืนวัน
เมื่อวานเจ็บขาเมื่อวาน อุ้มยานกับอุ้มคาน
อืม
บ่ได้เจ็บ
เออ
อุ้มยานนี่บ่ได้เจ็บขา ชุ่งขาตึงยุบตึงยุบ
มาซื้อนิ่มเอาว่ามือนี่นะ แม่หนาคนนี้นะ อืม
นี่คือบึ้งตื่นเสียม <laughs>
ยิ้ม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  คนเก่งไอ้คิวคนเก่ง คิวคนเก่ง คนหูได้นี่
อืม
มาเด้อแซ่บแซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บมาเด้อ
กินข้าวแต่เช้าแต่ บ่คิว คิวเอ้ย บุญธรรม บุญธรรมเอ้ย
ป้ายคิวหลอก
อ่าไปคิวหล่อ
เช้าหายเลยดิ
อืม
คิงเย็นลงเลยเมื่อคืนคิงหอน
แมงวันจับ คิว โอ้ย
อืม
<laughs> ตายังคือแนวหนันตานะฮะ หายละตาตุบ่จนบ่เห็นหน่วยตาเลยยิบเข้ายิบเข้า
ว่านนี่ห้อยโอ้ยแต่หายถึงดีด
เมื่อคืนหายดูอยู่
อ่า
เครียด
เมื่อคืนหายดูอยู่บ่
หายอยู่
หายบางอยู่นะบางอันหัวแรงอยู่แหละแล้วก็นอน
อืม หายอยู่
สอดแจ้งเลย
อืม
ตอนเด็กกูได้ปานใดดอกธรรมดา
อ่า
มันบ่ายอยู่คนนั้นนึกว่าคือว่า
หายแต่หัวแรงช่วงหัวแรงนะ
อ่า
เด็กมาแล้วก็
เก่งเติบซะนะ
คือว่าบ่ได้ดูรับดูนอนบ่แบบว่าบ่ได้รับบ่ได้นอน
อ่ะ
บ่นอนอยู่
ไอคิวเก่งเติบไอคิวก็ได้
ไอคิวนี่เก่งอยู่ไอคิว
กระสอบมันยังปูนอ่ะนะ
เขา
โอ้กระปุกบอก
เขากินแล้วยอบลาป้ามั้ง
อืม
บ้าแบบแบบนี้
ข้าวเปลือกนี่หรือข้าวอันนี้
เอาเปลือก
เออเราคิดว่าข้าวอันนั้น คิดว่าข้าวสาร
ไห้บ่สนไผตอนเขาแรกน่ะไห้บ่สนไผเลยนะ
อืม อืม อืม
บ่สนไผสิเหยาะได้ก็บ่เซา
อืม
บ่ได้สนนำไผไห้อย่างเดียว
อืม
ทั้งไหนทั้งดีทั้งเครียด เครียดได้เขาปั๊มมันชักยาเขาปั๊มชักยาเป็นย่านใจลบดิ
<laughs>
ใจลบได้ย่านเลย
ของเพิ่นน่ะผู้เดียวเขาบัดเออ
พ่อนอน พ่อนอนอยู่กับเสด็จนั่นนี่แหละเสด็จค้าแหละเสด็จจะยุบจะยุบ
อืมตะยุบตะยุบ
แม่น
มันคือย่านดิคือย่านเขาปั๊มชักยา
เออ
มันย่าน
มันเพราะว่า
เราย่านดิบัด ชื่อบัด เศร้าแล้วบัดเศร้าเจ็บเลย
บ่ได้หายบ่ตอนซัก หายอยู่
หายเลย
หายตอนสั่ง
เออ เออบ่ได้หาย
หายอุ้มขึ้นรถแล้วก็ นอน มอดเฮือนอีก
อืม
ตอนเที่ยงหาย
ไม่สิ
ยาออกฤทธิ์ละหายแล้วก็สิออกฤทธิ์เบิดก็สิเบิดฤทธิ์ในจักหน่อยบ่จัก <laughs> จังเซาจังลิ้นได้นี่ ฮะ โอเค
เออแย่หอดขวบ
อ่า เพิ่นไข้
ท่าที่ ทายาทายานี่มองมือทายา
อ่าฮะถ้าถ้าวิกใส่
ทาจะหรอ
แม่น
ไปนอนท้อพอซักผ้าได้บัดนี้ อยากซักผ้ายังบ่ได้ซัก <laughs> บ่ได้เวียกหยังบัดนี้
ไผบอกเพิ่นอยากให้มาอยู่นำนะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้เวียกติบัดเอาเวียกมาให้เพิ่น
ลูกรับบัดซักผ้า บ่ได้เวียกบัด
<laughs>
อืม
เอาเวียกมาให้เพิ่น
ลูกรับจังสิได้ซักผ้า
ง่า
อืมเออ
ถ้าอยู่บ้านถ้ายังบ่ได้เวียกยังได้อยู่บ้านนะกันแล่นนำเพิ่นนี่แหละแล่นถ่ายคลิปแล่นนำเพิ่น เอาไอคิว กินข้าวก็ยังหาเวลายากเลยเข้าห้องน้ำหาเวลายากอีกเฮาอยู่เทิงเรือนพู้นหายก็บ่ได้ยินแล้วเสียงลมมันแรงเด้ ว่างั้นเดือนบางหลังนี่นะ ถึนถึนถึนเสียงลมมัน
อืมอืมอืม
แม่ยายจื้นและหาข้าวไปให้กิน
อืม ดมมันก่อนสิมาปลาได้นี่
อืมไอคิวสิมาปลาเลย
อืมไอ้คิวสิมาปลาแล้ว
พ่อก็อยู่ผู้เดียวแล้วบัดนี้เนาะ
พอเงาแล้วบัดดูมาปลาเลย
เด้ทองแดงอยู่นำนะ
โน่
<laughs>
มาเมื่อแล้วกี่หอดแล้วพอกี่หอดแล้ว
พ่อเมื่อส่งเมื่อน้ำเนาะ
อ่า
เมื่ออันหาเหรอ
พ่อก็เมื่อหา
เออเมื่อหา
ขาดเที่ยวเนาะไก่เนาะไอคิวเนาะ ไอคิวไปเมื่อมาแต่แม่เด้อ
<laughs>
ยึดไว้ ยึดไว้
เวลาซื้อว่ากี่ทานเที่ยวกับที่ลูกเมื่อห้องอ่านฮอบ
อ่า
อืม
ไก่ก็เป็นไก่ได้กี่ห่อเลย
อืม
โห ก็แม่นยังอะโลด
อยู่นำพอเบิดมือก็ได้ รูปแล้วก็รับพี่น้องกัน อุ้มรอแล้วก็รับแล้ว รับข้ามือได้นี่
อ่า คั่วคั่วคั่วโอ้ คั่วคั่วคั่ว อ้าวมื้อนั้นก็ข้าวคั่วพี่น้องเอ้ยน้องน้ำพ้นเพิ่นก็เฮ็ดเมนูกับข้าวอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดเป็นเบิดนั่นแหละเนาะเพราะว่าเพิ่น เคยไปทำงานอยู่ไสบ่เคยเฮ็ดกินเบิดนี่เฮ็ดกินเป็นเบิด
เคยขายเครื่องน้ำป่าเราเฮ็ดกับข้าวในผัดกะเพรา
โอ้
เฮาเฮ็ดคู่มือเฮาก็เฮ็ดเป็นเอง
แม่เพิ่นเคยเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง
เฮ็ด เฮ็ดกินคู่มือมันก็ พอเฮ็ดไปเทื่อละน้อยก็เฮ็ดเป็นเอง
อืม
เอาเผ็ดบ่
ธรรมดา เพิ่นสิผัด ผัดกะเพราหมูพี่น้องเอ้ย
ผัดหมูใส่ผักรวม
แม่นผัดหมูใส่ผักรวม
ช่องอย่าง
อันนี้คือผักเราเนาะ ผักผักรวมพี่น้องเอ้ยกินผักแหน่เนาะ กินแต่เนื้อหมูแล้วก็บ่บ่แซ่บเราต้องเอาผักใส่หลายๆพี่น้องเอ้ยกินผักมีแต่มีวิตามิน เพิ่นสิผัดกะเพรา ผสมมันเล็กน้อยพอดีแซ่บ เพิ่นผัดหมูพี่น้องเอ้ย
สวัสดีพี่น้องมาเบิ่งคนงามผัดหมูเด้อ
อืม มา
คน ไข่ก็บ่อยากทันทันฮอด
อืม ก็หุงแบบเพิ่นหุงใส่หม้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ใส่เตาบ่ได้ใส่หม้อหุงข้าว
หุงใส่หม้อ หุงใส่หม้อ
หม้อหุงข้าวบ่มีแล้วหุงใส่หม้อ
หุงใส่เตา
แม่น หุงใส่เตาเอา เตาดังไฟหั้นน่ะ
โบราณเลย ถ้าได้ซื้อหม้อ
แม่นทันได้ซื้อ
บ่มีหม้อหุงข้าว
มีเงินจั่งซื้อเอา สูตรของน้องน้ำพ้นอันนี้เนาะ
อืม ตำเสียมาใส่
เพิ่นใส่ผักพี่น้อง เพิ่นใส่ผักลงไปอันนี้เนาะกินผักหลายๆนี่สงสัยน้องคำขาดผักบ่จัก ผักลงไปหลายๆมันจั่งแซ่บ ผักเรานี่มีอิหยังแหน่
มักแตบแล้วก็
ผักแปบมักสะเวอ
มักเซเวอร์
ผักกาดขาว ก็ใส่ลงไปพี่น้อง
ใส่เบิด
ผู้สาวเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยส่ำสิแซ่บบ่อยากสิว่าแล้วนะ
ใจเขาเบิ่งว่าอ่านแบบนั้นแหละ
เปอร์เซ็นต์น้ำตาลเข้าไป
กินกับข้าวเจ้า
แม่นกินกับข้าวเจ้าเมนูของเราก็กินผักๆหลายๆจั่งสิแซ่บประหยัดหมูไว้ ไว้ใส่หลายเทื่อ
อ้าเครื่องหมอเลย
แม่น <laughs> ส่ำสิกินนะมื้อนี้เนาะ ส่ำสิกินนะมื้อนี้พอดีหยุดงานพอดีพากันกินผักหลายๆเด้อ
พอดีบ่พอดีวางเวียกมัน
พอดีบ่ได้เฮ็ดหยังมื้อนี้ <laughs> นอนกินผัดกะเพราจนครึ่งหม้อพี่น้องเอ้ย
เพื่อนน้องไอคิวมานี่
โพดโพพี่น้อง หมูก็ใส่บ่หลายเอาแต่ผักใส่หลายๆ ประหยัดเงินแหน่จักหน่อย เงินมีอยู่พี่น้องเอ้ยเงินน่ะมีอยู่แต่บ่หลายเนาะใช้จ่ายหลายอย่างพี่น้องเอ้ย พาน้องไอคิวไปซื้อยาซื้อยมอีกมื้อนี้ก็ได้ ซื้อยมซื้อยาอีกหลายอย่าง
หายเบิดคืนบ่เมื่อคืน
เพิ่นบ่สบายแม่นเมื่อคืนหายเบิดคืนเลย
เปิ้นนั่นน่ะเนาะไปซักยา
ภาวะอยู่อื้อ น้องน้ำฝนเพิ่นเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ เฮาคาน้องไอคิวให้ให้ปู่อุ้มถ่า <laughs> กับอันพ่อน้องไอคิวเอาถ่า พี่น้องคลิปนี้เราก็สมมาพาควรจะได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ไปก่อน
บ๊ายบาย
<laughs>